สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ การเมืองก็เริ่มจะลงตัวแล้วนะครับ ตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็ส่งชื่อมาครบหมดแล้ว ก็มีพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมด้วย แล้วก็ถีบพรรคพลังประชารัฐออกไปแล้วก็มีกลุ่มของผู้กองธรรมนัสมาร่วมด้วย ก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับเริ่มตีลงตัวหมดเหลือว่า ไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อนว่า จะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เป็นไปตามนี้ พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา เหมือนเดิมหมดเลย มีพรรครวมไทยสร้างชาติเปลี่ยนตัวบุคคล แล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์เข้ามา ก็ได้2 คน ส่วนพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เข้าแต่กลุ่มของผู้กองธรรมนัสเข้ามา ก็ได้2 คน นะครับผม ก็อย่าเพิ่งพูดเลยครับเป็นใครบ้างขี้เกียจจะพูดแล้วก็แม่งเมื่อยปากเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับให้มัน เสด็จน้ำก่อนแล้วก็ให้ครม.ทูลเกล้าก็ยังไม่แน่นอนนะครับแต่พอเมื่อ พระองค์ท่านลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ถือว่าแน่นอนละเราก็จะรัฐมนตรีชุดใหม่ สิ่งที่ผมจะ เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ของคุณทักษิณชินวัตรครับ เหมือนกับสมัยหนึ่ง ที่หมอวรงค์เดชกิจวิกรม ต้องการจะลงสสเขต1พิษณุโลกในนามของพรรคเพื่อไทย ครั้งนั้นก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของคุณทักษิณชินวัตรที่ไม่เอาหมอวรงค์ แล้วก็ไปเอาสสไปเอาปลัดพิทักษ์ซึ่งเป็นอดีตสสเก่า ก็สู้กันหมอวรงค์เลยไปอยู่พรรคประชาธิปัตย์และหมอวรงค์ก็ชนะการเลือกตั้งหมอวรงค์ก็แค้นฝังใจ เกี่ยวกับคุณทักษิณเนี่ยที่ทำไมไม่เอากูลงวะ ก็เลยเป็นปรปักษ์มาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแล้วส่วนหนึ่งในการโครงการรับจำนำข้าวหมอวรงค์นี่ก็มีส่วนทำให้อายุของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสั้นลงตอนนั้นหมอวรงค์เป็นพระเอกเลย นะแต่ตอนหลังนี่เขาก็ชักมั่วๆยังไงชอบคนก็เรื่องของเขานั่นคือการผิดพลาด ครั้งหนึ่งของคุณ ทักษิณชินวัตรผิดพลาดครั้งแรกไม่ใช่หมอวรงค์นะครั้งแรกคือคุณสนธิลิ้มทองกุล ตอนนั้นก็ มีสื่อช่องเดียวหรอมั้งมีสื่อเดียวหรอมั้งที่เชียร์ คุณทักษิณชินวัตรก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องของเขา ก็คือคุณทักษิณชินวัตรไม่เห็นหัวคุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วกัน นั่นแหละครับก็คิดว่า ไม่เท่าไหร่หรอกวะปรากฏว่าคุณสนธิแม่งปลุกม็อบได้เกิดม็อบพันธมิตรขึ้นมาแล้วก็ เป็น แล้วพรรคไทยรักไทยก็ต้องล่มสลายก็ต้องโดนยุบพรรคคุณทักษิณต้องหนีไปก็เพราะว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับ ประวัติศาสตร์ มักจะซ้ำรอย ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับที่เป็นความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งของคุณทักษิณที่ถีบหัว พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทออกไป พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เชียร์คุณทักษิณมาตลอดเชียร์พรรคเพื่อไทยมาตลอด ตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งรัฐบาลแล้วมีคนกล่าวหามีคนโจมตีว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ แต่ ป้าเสรีเข้าข้างออกหน้า ต่อกรกับพรรคก้าวไกลซะด้วยซ้ำไป แต่ทั้งที่พรรคก้าวไกลอ่ะถ้าได้เป็นรัฐบาลอ่ะ ป้าเสรีได้เป็นรัฐมนตรีแน่ คิดดูสิ แก ยังเล่นงาน แบบว่าเป็นนายแบกพรรคเพื่อไทย นี่แหละครับแบกจริงๆแล้วพอจัดตั้งรัฐบาลเสร็จ แกก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี แกควรจะได้เป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็น ก็ แกก็อดทนนะอดทน แล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่แกก็ยังแบกพรรคเพื่อไทยอยู่ คิดดูเลยครับ แล้วครั้งนี้ก็ไม่มีชื่อแกชื่อแกก็หลุดโผ ก็เป็นการถีบมิตรไปเป็นศัตรู นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคือท่านอยากจะเป็นรองนายกหรือเป็นก็มันก็ต้องคุยต่อรองกันหรือเปล่าวะ แล้วจะไปพูดว่ามีเสียงเดียวจะเอาอะไรมีเสียงเดียวเลยไม่ใช่อะเสียงเดียว ของป้าเสรีมันไม่ใช่เสียงธรรมดาเว้ยมันเป็นเสียงจากสวรรค์นะเว้ย จะไปเทียบกับคนมีสสเสียงอื่นได้ไงก็ไอคนที่ไม่มีสักเสียงก็ยังได้เป็นรัฐมนตรีเลยอะไอพวกที่เชิญเข้ามากราบเรียนเชิญเข้ามา โอ้ยังได้เป็นเลยแล้วหมายว่าไม่ป้าเสรี แล้วเป็นยังไง เป็นการด้อยค่าเป็นการถีบหัวเป็นการไม่เห็นหัวเป็นการรองของผมจะบอกให้นะครับคนในประเทศไทยนั้น เป็นผู้มีบารมีนอกสภา ไม่กี่คนละครับที่พวกเราไม่ใช่พวกเรา ที่พวกนักการเมือง ที่เป็นใหญ่เป็นโตอย่าไปแตะโดยเด็ดขาด ก็มีไม่กี่คนครับก็มีคุณสนธิลิ้มทองกุล คนนี้แหละครับเป็นผู้มีบารมี บารมีมากๆตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะเว้ย นะ แล้วอีกคนหนึ่งใคร สนธิลิ้มทองกุล อีกคนหนึ่งก็มี บิ๊กป้อม บิ๊กป้อม เป็นผู้มีบารมีนอกสภา แล้วก็ยังมีบารมีอยู่ อีกคนหนึ่งก็คือสารวัตรเฉลิม นะ แล้วก็มีป้ากำพล นี่ครับในประเทศไทยมีแม่งไม่กี่คนหรอกครับ ที่อย่าไปยุ่งอย่าไปแตะ เอาไว้เป็นพวกดีที่สุด อย่าผลัก ใสไปอยู่ที่อื่น นะ เหมือนการเลือกตั้งในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีอาจารย์ผมคนหนึ่ง เขาก็เป็นผู้มีบารมี แล้วพอมีการเลือกตั้งนายกอบจ. ไอคนที่ มีผู้สมัครคนหนึ่งก็ดึงอาจารย์ผมเนี่ย ให้เข้าไปช่วยงาน แล้วก็ให้ตังค์มา100,000พอให้ตังค์มา100,000เสร็จปุ๊บจากนั้นไม่ได้เรียกใช้อาจารย์ผมเลย ไม่เรียกใช้เลยแต่อาจารย์ผมก็จะไปทางไหนก็ไม่ได้แล้วก็คือเอาเงิน100,000ให้มึงอยู่เฉยๆนะ ปุ๊บ และไอ้คนนี้มันก็ได้เป็นนายกอบจ.เพราะว่ามีอีกยุคหนึ่ง ไม่เชิญไปเชิญไปแต่ก็ไม่เห็นค่า อาจารย์ผมก็ไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม ก็หมดกันไปเป็น หลักร้อยเลยทีเดียวแทนที่จะหมดแค่ หลักสิบนั่นแหละเนี่ยครับคือเป็นผู้บารมีมีบารมีนอกสภาด้วย อยากจะบอกให้ นะครับผม เพราะฉะนั้นสี่คนนี้ อย่าไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาด ทวนอีกทีคุณสนธิลิ้มทองกุล สารวัตรเฉลิมอยู่บำรุง บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แล้วก็ปะเสรีในยุคนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป ตอนนี้ป้าเสรีก็เริ่มออกมาแฉแล้วนะ เริ่มออกมาบอกว่า เขาได้ขึ้นไปคุยกับทักษิณ2 ครั้งในชั้น 14แล้วก็ทางโรงพยาบาล ทางคนที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าไม่มีไม่เคยมี ผมถามหน่อยคนอย่างป้าเสรีเนี่ยจะไม่มีหลักฐานเหรอวะ การไปคุยชั้น 14แกจะไม่อัดเทปแกจะไม่อัดคลิปแกจะไม่ทำอะไรไว้เหรอวะ ไม่มีจริงๆเหรอวะ ฮะ แกต้องมี เพียงแต่แกจะดึงออกมาใช้หรือไม่ใช้ เพราะว่าการแต่งตั้ง ป๋าเสรีเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นรองนายกหรือเป็นรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ เอาไปรองนายกดีกว่าตำแหน่งลอยๆแขวนๆไปก็ไม่ต้องให้แกบอกว่าแกอยากจะได้แบบว่าดูแลสำนักงานตำรวจก็ไม่ต้องให้บอกรองนายกขาลอยไปแล้วกันเอาไว้ ทำงานทีละเรื่องทีละเรื่อง โอ้โหแค่นั้นก็พอแล้ว ใครที่จะมาด่าพรรคเพื่อไทยใครจะมาด่ารัฐบาลชุดนี้เดี๋ยวป้าเสรีแกออกหน้าแกชนกระเจิงหมดเลย ไอ้คนในพรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมไม่เห็นว่ามีใครจะกล้าชนเลย ทนายเดชาเนี่ยด่าพรรคเพื่อไทยทุกวัน นะ กลุ่มของศรีโรจน์อาจารย์ศรีโรจน์ค้ามไพบูลย์เนี่ย ด่าพรรคเพื่อไทยทุกวัน ไม่เห็นมีคนของพรรคเพื่อไทยที่จะไปชนเลย ไม่มี ถ้าผมเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะผมจะชนให้เอง แต่ที่ผมก็ไม่รู้จะชนทำหอกอะไร มีแต่คนบอกว่าเฮ้ย อาจารย์เกต ไปงัดกับทนายเดชาหน่อยเขาด่าเพื่อไทยทุกวันผมก็เพื่อไทยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูแล้วกูจะไปงัดเพื่ออะไรแล้วเขาก็เป็นยูทูบเบอร์เขาไม่ได้เป็นนักการเมืองนึกออกป่ะกูก็ไม่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาทำหอกอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ นะ คุณเศรษฐีเล่มทางกล อัดพรรคเพื่อไทยทุกวันคุณทักษิณไม่เห็นมีใครหน้าไหนออกมาปกป้องพรรคเพื่อไทยออกมาปกป้องคุณทักษิณเลย เพราะตัว ที่ออกมาปกป้องไม่มีแล้วอ่ะณัฐวุฒิสายเกลือไม่มีแล้วอ่ะ จตุพรพรหมพันธ์ไม่มีแล้วอ่ะ ก็มีแต่อดิศรเพียงเกตเน็ตกำลังพลังไม่พอ แต่พูดเลอะเทอะเปิดเปื้อนไปพูดเหมือนกับโจ๊กเหมือนกับตลกไป ก็ไม่ได้มีผลอะไร คนฟังก็ฟังขำๆมันคุ้มจริงๆอ่ะการที่เอาปะเสรีออกมาก็บอกท่านไป ท่านแบบ เป็นสัก6 เดือนได้ไหม เป็นสักปีหนึ่งได้ไหมเอาคุยกันสัญญาลูกผู้ชายสุภาพบุรุษเลยนะเป็นสักปีหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวพอหมดปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะให้คนอื่นมาแทนนะเอาได้มาป๋าเสรีหลังจากเป็นหมดปีแล้วเดี๋ยวก็จะหาตำแหน่งให้ท่าน เป็นพี่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือจะเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ได้ นะ นะปะนะนะปะนะป๋าเสรีนะแค่นี้เขาก็จบไปเลยครับ ไม่ ดันไปงัดกับท่านผมเพิ่งวางหู จากเพื่อนของปะเสรีนะ ท่านไม่เอ่ยชื่อ ท่านเป็นนายพลทหารเรือว่างั้นนะ ท่านเป็นเพื่อนกับปะเสรีท่านมาเล่าให้ฟัง เรื่องสมัยคุณทักษิณชินวัตร สมัยโอ้โห ยาวเลยเพราะ พี่คนนี้เขาไม่ธรรมดานะ เขาก็อยู่ในแวดวงนี้นะครับ เขารู้หมดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย พันเอกณรงค์กิติขจรนนท์ ถ้าก็มาเล่าให้ผมฟังเฮ้ยทำไมคุณทักษิณได้อภัยโทษทำไมนู้นทำไมนี้ทำไมนู้นแกเล่าให้ฟัง ปะเสรีเป็นยังไงเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันเขาเรียกว่าไอ้หัวเขียงครับ ยังไงไงก็เล่าให้ผมฟังหมดเลยที่เพิ่งคุยกันวันนี้ นะพอดีผมจะพูดเรื่องนี้พอดีก็เลยได้ข้อมูลจากท่าน เพราะฉะนั้นอย่า เป็นการตัดสินใจผิดอีกครั้งหนึ่งของคุณทักษิณชินวัตร มันก็จะทำให้อายุของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง สั้นไป สั้นกว่าเดิม นะ เดี๋ยวพูดถึงอุ๊งอิ๊งแล้วก็คือบอกหน่อยว่าเวลาไปแจกของไม่ต้องไปผัดข้าวหรอก มึงเป็นนายกรัฐมนตรีมึงไม่ได้เป็นกุ๊ก แล้วมึงผัดข้าวเนี่ยเขาแดกได้ไหม อย่าไปทำท่าทำทางมันเป็นคอนเทนต์ที่แม่งกระจอกอ่ะคอนเทนต์แม่งปัญญาอ่อนอ่ะ จริง ไม่อย่าว่าแต่นายกเลยไอ้พวกรัฐมนตรีพวกห่าเหวอะไร มันเป็นคอนเทนต์ที่ปัญญาอ่อนอ่อนมากๆเอาจริงๆนะ แล้วไม่มีใครเขาอยากจะแดกของมึงหรอก แต่ถ้าเป็นแบบว่า องค์พระเทพอย่างเงี้ย ท่านมาผัดข้าว ให้ ประสบนิกรกินโอ้โหอันนี้เขาอยากจะให้ผัด เข้าใจป่ะคือมึงมันอย่าแล้ว มันไม่ ไปยุ่งกับเขาอีกอะ ไปทำเป็นผัดข้าวมันทำไมมันการเมืองแม่งถดถอยไปอย่างนี้วะ คือเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีต้องไปผัดข้าว ให้คนน้ำท่วมแดกต้องเอาข้าวสารอาหารแห้งให้คนน้ำท่วมแดกการเป็นนายกรัฐมนตรีต้องสั่ง กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ช่วงที่น้ำลดต้องเยียวยาเขายังไง กระทรวง อะไรวะ กระทรวงโยธาธิการ มีไหมวะกระทรวงโยธา มีไหมหรือมันไปอยู่กับกระทรวงคมนาคมไหมไม่รู้ล่ะ ก็พวกเนี้ยก็สั่งโยธาจังหวัด ไปดูแลด้วยว่ามันจะเอางบที่ไหนไปซ่อมบ้านอะไรเขาได้บ้าง นะ ใช่ป่ะ แล้วก็ถนนหนทางอะไรจะไปทำยังไงไปเยียวยาไงไอ้พัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ ไอ้พัฒนาชุมชนอะไรพวกนี้เปล่าวะมีงบประมาณมาไปเยียวยาไปเขาอยู่ได้ ประคองไว้ก่อน สิ่งที่เขาสูญหายเสียหายนะ เรียกไอ้คนที่ดูแลแบงก์มากระทรวงการคลังที่ดูแลธนาคารมาบอกไอ้พวกที่เจออุทกภัยเนี่ยเจอน้ำท่วมเนี่ยเขามีหนี้มีสินผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไร ก็ ระงับเขาหน่อยหยุดเขาหน่อย ได้ไหม 2-3 เดือนเนี่ย6 เดือนเนี่ยก็ยังไม่ต้องจ่ายได้ไหมให้เขาตั้งหลักก็ได้ก่อนได้ไหม นี่คือวิธีการของนายกรัฐมนตรีวิธีการของรัฐมนตรีไม่ใช่ไปผัดข้าว ไปแจกน้ำท่วมไปแจกข้าวสารอาหารแห้งมันไม่ใช่ เอาจริงๆ คอนเทนต์แบบนี้แม่งทุเรศแม่งตลกจริงๆ โอเคเราเป็นนายกอ่ะใครมาทำให้บอกเฮ้ยพี่แม่ง ไม่เอา อิงไม่ผัดทุเรศ ชิบหายแล้วเป็นนายกอ่ะอย่าไปตามใจไอ้พวกข้าราชการไอ้พวกนี้แม่งก็โบราณ แม่งก็ทำแต่เรื่องโบราณโบราณอ่ะ นะ เรียกประชุม แล้วคุยเรื่องนี้ออกสื่อ นะเจ๋งกว่าไม่ต้องไปเองหรอกนะแต่ก็บอกว่าโอ้ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรียังทำงานอะไรไม่ได้โอเคก็ยังไม่ต้องทำ นะ ผมจะพูดเรื่องนี้ไว้ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับเพื่อจะระลึกไว้ในประวัติศาสตร์ช่องผมว่าผมเคยพูดว่าคุณทักษิณชินวัตรพลาด ครั้งใหญ่หลวงที่ไม่เห็นหัว พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทจริงๆนะครับผม แล้ว คนพิษณุโลกก็ ที่รู้จักป้าเสรีก็มีก็สสพิทักษ์เนี่ยที่เอ่ยชื่อไปตอนนั้นน่ะปลัดพิทักษ์ สันติวงศ์เดชาท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็ดูแลจังหวัดพิษณุโลกอยู่ท่านก็ คุ้นเคยแล้วก็สนิทกับป้าเสรี ก็มีข้อมูลของป้าเสรีมาเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมาย นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผม ตอนนี้ผมก็เริ่มระดมทุนกองทุนอิสรพลนะครับเพราะว่าเริ่มมีคนมาขอ ให้ไปช่วยนู่นช่วยนี่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ ประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วเงินมันก็ร่อยหรอมันก็จะหมดไปก็เลยต้องระดมทุนขึ้นมาใหม่ หนึ่งในนั้นก็คือผมนำองค์พญาครุฑเนี่ยครับสวยกิ๊บเลย มาปลุกเสก ซึ่งท่านเป็นเทพเจ้าแห่งอำนาจวาสนาบารมี ก็ให้บูชาองค์ละ290 บาทครับเงินก็จะไปเข้ากองทุนอิสรพลนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย โฆษณา ท้ายคลิปนั้นก็มีสินค้าดีๆเยอะแยะมากมาย นะครับผมหนึ่งในนั้นก็เป็นกระถางแคนตัสครับ อันนี้มันเป็นงานศิลปะนะ มันไม่ใช่กระถางธรรมดานะ เอาถ้วยกาแฟนี่นะครับมาทำเป็นกระถางท่านเห็นไหมอันนี้เป็นช้อนนะ เป็นช้อนกาแฟนะ ช้อนกาแฟ เอามาติด นะแล้วก็ทำลวดลาย นี่เป็นถ้วยกาแฟ นะ จริงๆไม่ต้องใส่ต้นแคนตัสหรือต้นพลูด่างหรือต้นไม้เล็กๆก็ได้เอาไปตั้งโชว์ ก็สวยละมันเป็นทั้งงานศิลปะมันทั้งเป็นงาน handmade handmade ยังไม่พอแม่ง freehand อีกต่างหากคิดดูกว่าจะได้ใบหนึ่งใช้เวลา3 ชั่วโมงอะและขาย290 บาทอะแม่งโคตรถูกเลย ถูกมากๆช่วยซื้อกันหน่อยนะครับเพื่อสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็สนับสนุน คนทำนะครับ คืออย่าสนับสนุนด้วยปาก <laughs> สนับสนุนด้วยเงินจะดีที่สุดนะครับผม ติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กิจชีวิตกลับด้าน ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับกิ้งกังกันเข้ามา วันนี้ขอท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน